สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีจ้า วันนี้ไปซื้อไอ้นี่มา ไอ้เขาเรียกอะไรนะ ไก่สะเต๊ะแบบพร้อมที่อบนะ ไก่กึ่งสำเร็จใช่ไหม กึ่งสำเร็จใช่ไหม ก็เลยไปซื้อมา เลยจะอบให้อันฝรั่ง เอางี้ดีกว่าเนาะ วาง ไก่สะเต๊ะ ก็เหมือนรอยเขาอบแล้วด้วยหรือเปล่า คิดว่านะ ก็คงจะกึ่งสำเร็จ เราก็จะอบอีกสักหน่อยหนึ่ง ง่ายมาก เดี๋ยวเราก็อบกันเลยเนาะ ลองใช้ไฟสัก 100 แล้วก็อบไปอันสัก 20 นาทีก่อนเนาะ 20 นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาพลิกอีกด้านหนึ่งนะ จริงๆเตาก็เปิดสองด้านนั่นแหละนะ พูดถึงก็ได้ แต่ก็เอากลับดูนิดนึง น่าจะสุกพร้อมกันแล้วแหละ คราวนี้จะเปิดไฟสัก 150 นอกเลย น่ากินเนาะ สีสัน เดี๋ยวเปิดไฟสัก 150 ไปสัก 8 นาที โอ้ย ร้อนร้อน สีสวยมากเลยเนาะ มาจ้า ต่อจากไก่สะเต๊ะเรียบร้อยแล้ว เราก็มาทำตับหวานกันเนาะ ตับหวานก็นี่แหละ ก็ตับก็ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วเราก็เอามาใส่หม้อคนๆเลย มันก็ใส่หม้อคนให้มันสุกเนาะ แล้วก็เอาน้ำใส่ไปจักหน้อยหนึ่ง เพราะว่ามันแห้งเกิน ตอนนั้นใส่ ตอนที่ล้างแป้งออกไปแล้ว มันก็เหมือนประมาณว่ามันแห้งเกินเนาะ มันจะไหม้ แล้วก็คนไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าน้ำในตับมันก็จะเริ่มออกมา เริ่มสุกแล้ว จริงๆ ตับหวาน แต่ทำวันนี้เครื่องไม่ครบเด้อจ้ะ เพราะว่าอยู่เมืองนอกเนี่ยมันยากตรงว่าเครื่องมันไม่ค่อยครบนะ วันนี้ก็จะมีแต่ต้นหอมที่ใส่ แต่มันก็พอแก้ขัดได้อยู่หรอก เพราะว่ามีอะไรก็ใส่ใส่ลงไปเลยเนาะ พูดถึงมันสุกแล้วนะ เริ่มสุกแล้ว แล้วก็ยกออก เติมน้ำปลาลงไป จริงๆ บางคนเขาก็คั่วไปตั้งแต่ตอนตับยังไม่สุกนะ เนี่ยเครื่องก็มีแค่เนี้ย มีหอมแดง มีพริกป่น มะนาว แค่นั้นเอง เหมือนประมาณว่าอยากกินก็เลย เออ เอา เพราะว่าผักสะระแหน่ก็เวลาซื้อมาก็ใช้แค่ไม่เยอะ เพราะถ้านั่นก็ที่เหลือก็ทิ้ง ก็เลยไม่อยากซื้อมา มะนาวน้ำปลาใส่ ชิมดูนิดนึงนะ มันโอเคไหม พริกป่น พริกป่นนี่ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดเลย ซื้อพริกป่นมาจากร้านไทย คิดว่ามัน แต่มันเหมือนมันมันมากกว่า มันไม่ค่อยเผ็ด ที่เขาบอกว่ามันผสมมันอาจจะมีส่วนนะ เพราะมันแทบไม่มีกลิ่น แทบจะไม่มีกลิ่นพริกเลยเนี่ย พูดถึง มันมาก ใส่ข้าวคั่ว ใส่หอมแดง แล้วก็ต้นหอม คนๆ ก็แล้วแล้วนี่ ตับหวาน แต่จริงๆ ตอนปรุงก็คือได้ใส่ผงปรุงรสไปหน่อยหนึ่งอยู่เด้อ ลืมบอก ใส่ผงรสไปประมาณสักครึ่งช้อนชานี่แหละ พูดถึง ก็ถ้าชิมแล้วไม่ถูกใจก็เติมลงไป ทั้งน้ำปลา ทั้งมะนาวก็เติมๆ ตามชอบเลยเนาะ เราจะเอารสชาติแบบไหนแล้วก็มันไม่มีสูตรสำเร็จหรอก ก็ทำไปเรื่อยๆ ก็นี่ก็เติมข้าวคั่วลงไปหน่อย แล้วก็คนเรียบร้อย มา เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ก็ต้นหอมโรยหน่อยหนึ่งเนาะ ผักก็ไม่มีอะไรมาก มีมะเขือ หน่อไม้ฝรั่งก็ลวกๆ มาแกล้มๆ เนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า